เป็นพ่อเมียจุดประกอบ ต้องที่กมันนอที่ได้กับ
กรมนที่ไหนครับนี่จุดไหนครับ
เนี่ยเขาลองเรียน
พอดีก็ลองเรียนมาว่าแอบอ้างเป็นจุดของร้อยเอกราชติดสุวรรณลาดเป็นจุดทหาร ครับครับเอาพี่เป็นจุดไหนครับนี่ตอนนี้เป็นจุดไหนครับ
ให้พ่อมาตรวจ
กรมนเดี๋ยวก็กรมนกรมนทบ มันไม่มีกรมนทบ ก็
ว่าไม่
ไม่ก็มดก็ตรวจสอบก่อนว่าเป็นทหารจริงไหมแต่เดี๋ยวก็ ถ้าไม่ใช่เป็นทหารจริงก็เดี๋ยวก็แต่เดี๋ยวให้ มา
ต้องรอเตียนเนี่ย เจ้าพนักงาน เรื่องผู้กองข้าจุดแต่ว่าไม่ขอนะว่า
นี่ครับ
เราได้ก่อนเขามาห้องรายงานกัน ว่า ส่วนที่จะจับก็ถูกจับเลยว่าไม่ว่า
เดี๋ยว
แล้วมีบัตรมีอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมมาถ่ายแล้วใช่ไหม
ทหารเรือพลทหาร
นะหาใครพี่ชุดอะไรนะเมื่อกี้ที่ว่าพี่ขับรถให้ใครนะ ชื่ออะไรนะ
กบ
มันมีกบด้วยครับ
ไม่ใช่ พี่ว่าชื่ออะไรนะใครนะหมวดอะไรนะเมื่อกี้
หมวดคนว่า
เป็นทหารตำรวจ
ในบัตรเขาเป็นทหารตำรวจ
เป็นทหารด้วยเป็นตำรวจด้วยมันไม่มี
ไม่ในบัตรเขาเป็นตำรวจ
เขามาทำไมคนเนี้ย
เขาบอกว่าเขาเป็นสกทบ
เป็นอะไรนะครับ
สกทบ
เอาตั้งแต่รอบแรกเลย
ตั้งแต่รอบแรกเขาบอกว่าเป็นกรมน ของ หมวด สายนี้ครับ
อ่า
ที่ว่าขอเขาบอกว่าถ้าถึงแม่เขา10,000เขาจะเข้ามาร้านนะแล้วก็ไม่ได้ให้แล้วเขาเลยเข้ามาวันนี้
พี่ไม่ได้พูดนะ ว่ากรมน
พี่รู้ไหมกรมนแปลว่าอะไร รู้ไหมที่จับเขากรมนแปลว่าอะไร
ไม่แต่ว่าคนเนี้ยเป็นชุดเดียวกันไหมกับชุดที่พูด
ใช่ครับ
เป็นชุดเดียวกันนะ
ที่ว่าโทรมาเมื่อวาน
แต่คนในชุดเนี่ยก็เรามีคลิปอยู่นะ
มีคลิปอยู่
แล้ววันนี้เขามาทำไม
เขามาจับแล้วเขามาเรียกเงินนะเพราะว่าเคลียร์10,000พอ
พี่ยังไม่รู้พี่ลองถามน้องเลยว่าเมื่อวาน
เคลียร์10,000
แล้ว
ครับแล้วผมบอกว่ามี8,000แต่ว่าตังค์ในเกียร์มี6,000ผมว่ารอก่อนนะ
แล้วเราโทรไปที่ไหน
โทรไปที่สารวัตรที่เพื่อนในค่ายครับ
ว่าเป็นทหารจริงหรือไม่
ใช่ครับ เพราะว่าทหารไม่มีมานี้เกี่ยวกับรายการ
พี่ลองถามน้องรู้เลยว่าเมื่อวาน ไหนโทรมาน้อง
โอเคงั้นเดี๋ยวในขั้นต้นนะครับ ผมในฐานะ ชุด ของร้อยเอกสาธิตเป็นผู้เสียหาย งั้นขอเชิญพี่ไปที่สน.บางกล่ำเดี๋ยวมีอะไรก็ไปคุยกันที่นั่น
ไปที่โรงพักดีกว่าพี่
ไปคุยที่โรงพัก
ผมไม่เขาก็มาครับ
แล้วก็ไม่
เขาไปติดต่อที่โรงพักดีกว่า
เชิญพี่นะ อำนาจของเจ้าที่สารวัตรทหารของพี่
ว่าพี่อยากเป็นทหาร
เนี่ยจะไปตรวจสอบว่าพี่เป็นทหารจริงไหม
ขออนุญาตควบคุมพี่
ว่าในการที่ว่าพูดอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ
ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวพี่ไปเพราะมันมีกล้องมีอะไรอยู่แล้วเดี๋ยวพี่ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนมันไม่ว่าครับ นะแต่ในขั้นต้นเนี่ย ผมในนามของร้อยเอกสาธิตเนี่ยเป็นผู้เสียหายงั้นเชิญพี่ไปที่สน.บางกล่ำนะสน.บางกล่ำก่อนไป เดี๋ยวไปรถ